นี่อาจเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ Apple ดีลกับ Google ในการเอา Gemini มาเป็นรากฐานของ Siri แล้วก็มันมีข่าวนะครับบอกว่า Apple อาจเปิดตัว Siri Chatbot แล้วก็ใส่มาใน iOS 27 ด้วย ก่อนหน้านี้ Apple ได้ดีลกับ Google นะในการเอาตัว Gemini มาเป็นรากฐานของ Siri รวมถึงเป็นรากฐานในการพัฒนาของ Apple Intelligence ในอนาคตด้วย ในช่วงต้นปีนี้นะครับมันมีรายงานบอกว่า Apple อาจเปิดตัว Siri โฉมใหม่ที่ทำงานได้เทียบเท่ากับตอนที่ Apple เขาเปิดตัวเมื่อปี 2024 นะครับ เปิดตัวมาก่อนอาจจะถูกใส่มาในตัว iOS 26.4 ในช่วงเมษายนนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเปิดตัว Siri ตัวใหม่ที่เป็น Siri เวอร์ชัน Chatbot Siri เวอร์ชัน Chatbot เนี่ยให้เราคิดง่ายครับจะเหมือนกับ ChatGPT ก็แหละที่เราสามารถถามตอบได้ด้วยภาษาธรรมชาติโต้ตอบได้ไม่เหมือนกับ Siri ที่แบบเราสั่งทำงานเฉยๆอันนี้ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะบูมเบิร์กนะรายงานบอกว่า Apple มีแผนนะครับที่จะเปลี่ยน Siri ของตัวเองเนี่ยให้มีความเป็นแชทบอทมากขึ้นนะครับเพื่อแข่งขันกับ Claude แล้วก็ Gemini รวมถึง ChatGPT ด้วย เดิมทีแล้วเนี่ย Apple เนี่ยไม่ได้มีแผนนะครับที่จะพัฒนาตัว Siri ให้เป็นเวอร์ชันแชทบอทแต่ว่าแชทบอทเรายอมรับจริงๆแชทบอท AI เนี่ยทุกวันเนี่ยมันเก่งมากๆหลายคนใช้เนี่ยต่อวันเยอะมากๆเลยดังนั้นเนี่ย Apple คงไม่ทิ้งโอกาสตรงนี้ไปนะครับ Siri Chatbot ตัวนี้มันมี codename นะครับเรียกว่า Campos ผมอ่านผิดขออภัยเตรียมถูกใส่มาใน iOS 27 iPadOS 27 รวมถึง macOS 27 ด้วยโดยจะมาแทนที่ Siri เวอร์ชันปัจจุบัน ผมแยกก่อนง่ายๆ Siri ณ ปัจจุบันเนี่ยเป็น Siri ที่เราใช้ถามธรรมดาสั่งการธรรมดาอันนี้คือตัวแรกตัวที่ 2 คือ Siri พร้อมกับ Apple Intelligence ที่เก่งขึ้นเข้าใจบริบทส่วนตัวเรามากขึ้นอันนี้คือ Siri ที่คู่กับ Apple Intelligence เนาะอีกตัวเนี่ยก็คือตัว Siri Chatbot ที่ทำงานเหมือนกับ ChatGPT เลยเนี่ยมันแยกกัน 3 ตัวนะครับไอ Siri Chatbot ตัวเนี้ยจะมาแทนไอ Siri ตัวแรกดังนั้นเนี่ย Siri ตัวแรกเนี่ยจะไม่มีแล้วก็จะมี Siri Chatbot แทนอันนี้คือเข้าใจง่ายๆนะความสามารถของเขาเหมือนที่ผมบอกไปก็สามารถถามตอบได้ด้วยภาษาธรรมชาตินะครับเหมือนกับ ChatGPT เลยเราสามารถเข้าใช้งานตัว Siri Chatbot เนี่ยได้ทั้งคำสั่งเสียงจะพิมพ์ถามก็ได้หรือว่าจะกดปุ่มข้างด้านข้างปุ่ม Action ก็ได้เหมือนกันนะครับมีรายงานเผยว่า Apple กำลังทดสอบ Siri Chatbot ตัวนี้นะครับในรูปแบบแอปพลิเคชันนะแต่ว่าจะไม่เปิดให้ใช้งานเป็นแอปพลิเคชันให้ผู้ใช้ใช้งานทั่วไปแต่ว่า Siri Chatbot ตรงนี้จะถูกฝังมาใน iOS รวมถึงอุปกรณ์ของ Apple ด้วยนะครับโดย Siri Chatbot ตัวนี้รายงานบอกว่าเป็นโมเดล AI ที่ Apple พัฒนาขึ้นมาเองแต่ใช้รากฐานของ Gemini ของ Google นะครับ Siri Chatbot จะสามารถค้นหาข้อมูลเว็บไซต์สร้างคอนเทนต์อย่างรูปภาพได้ช่วยเหลือในการเขียนโค้ดครับสรุปข้อมูลใช้วิเคราะห์ไฟล์ที่อัปโหลดได้นอกจากนั้นยังสามารถใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของเราเพื่อใช้สั่งการทำงานต่างๆได้ด้วยนะครับ Siri Chatbot ตัวนี้จะช่วยให้การ search ข้อมูลเนี่ยต่างๆทำได้ดีมากๆเลยแล้วก็มีรายงานบอกว่า Apple จะทำให้ตัว Siri Chatbot ตัวนี้สามารถเข้าใจในการใช้งานของเราณปัจจุบันอยู่ว่าเราอะดูอะไรอยู่บนหน้าจอเราใช้งานอะไรอยู่อะไรประมาณนั้นแล้วก็เราสามารถสั่งการให้ควบคุมอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับ Siri Chatbot จะทำงานร่วมกับแอปติดเครื่องของ Apple ที่มีอยู่นะครับอย่างเช่นตัวแอป Photo Mail Message Music แล้วก็ Apple TV ที่จะสามารถเข้าถึงแล้วก็วิเคราะห์เนื้อหาเอามานำเสนอให้กับเราได้นั่นเองนะครับแล้วก็ผู้ใช้เนี่ยสามารถสั่งการได้ทั้งผ่านเสียงแล้วก็พิมพ์สั่งก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นแชทบอทนั่นเองนะครับ Apple กำลังพิจารณาว่าจะเอา Siri Chatbot ตัวนี้จะจดจำข้อมูลของผู้ใช้ได้มากน้อยเพียงใดนะเพราะว่าอย่าง Claude อย่าง ChatGPT เนี่ยเขาสามารถรวบรวมข้อมูลของเรานะครับในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงเพื่อให้ประสบการณ์ในการใช้งานของเราเนี่ยดีขึ้นได้แต่ Apple เนี่ยอาจจะจำกัดความสามารถตรงนี้ไปนะครับเพราะว่ามันมีแน่นอนแหละเรารู้อยู่แล้วว่า Apple เนี่ยให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวมากๆเลยแล้วก็ถ้าข้อมูล Siri เนี่ยเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเรามากเกินไปอาจจะไม่ดีก็ได้แต่อย่าลืมนะครับว่า Apple เขามี private cloud compute ที่มาจัดการเรื่องนี้ก็ผมคิดว่าคงจะมีมาให้แหละถ้าไม่มีเนี่ยผมว่า Siri Chatbot เนี่ยมันจะไม่ค่อยเก่งนะครับ Siri Chatbot มันจะเป็นSiri ที่มันเข้าใจตัวเรามากขึ้นนะครับแล้วก็มันมีโอกาสเนี่ยที่จะถูกเปิดตัวในงาน WWDC ก็คือ Apple อาจจะเปิดตัว Siri Chatbot ออกมาก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยเวอร์ชันทดสอบมาเรื่อยๆแล้วค่อยไปเปิดใช้งานให้ผู้ใช้ใช้งานอย่างเป็นทางการอย่างเร็วสุดเนี่ยอาจจะเป็นในช่วงปลายปี 2026 นี้หรือไม่ก็ปี 2027 ที่จะเป็นปีของการทำการตลาดของ iOS 27 นั่นเองจะเป็นอย่างไรก็รอดูกันแต่ผมเชื่อว่า Siri Chatbot เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจริงนะคือ Apple เนี่ยอาจจะไม่ได้เรียกว่า Siri Chatbot ก็ได้เขาอาจจะเรียกว่าเป็น Siri Generation ใหม่นะฮะที่มันต่อยอดมาจากตัว Siri ดั้งเดิม Siri คู่กับ Apple Intelligence แล้วก็เป็น Siri ตัวใหม่นี้นั่นเองส่วนในไทยเนี่ยผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะใช้ได้แหละมั้งเพราะว่าด้วยความที่รากฐานของเขาเนี่ยมันเป็น Gemini นะแล้วก็ Gemini เนี่ยเขาเก่งเขาเข้าใจภาษาไทยได้ค่อนข้างดีก็หวังว่า Apple เนี่ยจะเอาคุณสมบัติตัวนี้มาพัฒนา Siri แล้วก็เปิดให้คนไทยอย่างเราใช้งานได้ด้วยนะครับส่วนจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันในงาน WWDC ที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนของแต่ละปีนะครับปีนี้ก็รอดูกันจะเป็นอย่างไรก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานiMoD ของเราด้วยคลิปนี้ผมเต้นiMoDขอลาไปก่อนแล้วเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ